สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะเทคนิคนะคะการปรับแต่งนะคะ seo นะคะสำหรับบล็อกกันค่ะบรรยายโดยฉันค่ะสัตวแพทย์หญิงณภัสสรปานขีบค่ะเจ้าของเว็บไซต์ Social Marketing นะคะการตลาดผ่าน Social Network ค่ะ และถ้าคุณนะคะยังเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มีบล็อกค่ะซึ่งยังไม่มีใครรู้จักค่ะ หมอต้านะคะก็มีข้อมูลค่ะและเครื่องมือค่ะที่จะทุ่นแรงคุณในการทำ seo นะคะสำหรับบล็อกมากมายนะคะที่จะมาฝากกันในวันนี้ค่ะ จะว่าไปนะคะการทำ seo สำหรับบล็อกนั้นนะคะ จะว่าง่ายนะคะก็ไม่ง่ายจะว่ายากก็ไม่ยากค่ะเพราะระบบบล็อกนั้นนะคะสร้างขึ้นมาค่ะเพื่อให้ seo นะคะเป็นหนึ่งในหัวใจหลักอยู่แล้วนะคะสมัยนี้นะคะถ้าคุณไม่เก่งเลยนะคะเรื่องการเขียนโค้ดภาษาเว็บไซต์นะคะหรือที่ทุกคนนะคะรู้จักกันในภาษา HTML นะคะหรือต้องการนะคะที่จะข้ามขั้นตอนการสร้างเว็บไซต์นะทั้งหมดที่หมอต้ากล่าวมาถึงนะคะไปเลย ทางออกนะคะที่ง่ายๆของคุณก็คือการมีบล็อกนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะอธิบายง่ายๆค่ะบล็อกนะคะก็คือเว็บไซต์นะคะรูปแบบหนึ่งค่ะที่ลดความซับซ้อนนะคะลงมาจากเว็บไซต์ค่ะให้ปรับแต่งและสร้างได้ง่ายที่สุดค่ะเพื่อที่คุณนะคะจะได้เริ่มใช้งานได้ทันทีค่ะบล็อกนะคะที่หมอต้าแนะนำนะคะและเซียน seo ทั้งหลายแนะนำก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันค่ะอันดับแรกเลยนะคะที่ทุกคนนะคะรู้จักกันในของฟรีค่ะนั่นคือนะคะบล็อกนะคะที่ชื่อว่า blogger.com นะคะบล็อกง่ายๆนะคะที่ไม่ซับซ้อนอะไรมากนะคะมีเจ้าของนะคะ ที่รู้จักกันในนามของ Google นั่นเองค่ะประเภทที่2นะคะ บล็อกนะคะที่เหมาะสำหรับนะคะมืออาชีพขึ้นมาอีกหน่อยนะคะนั่นคือ WordPress นะคะ .org นะคะ WordPress แบบ self host นะคะนั่นคือ WordPress นะคะแบบติดตั้งและเช่า hosting เองค่ะ ซึ่งนะคะทั้ง2บล็อกนะคะที่หมอต้าพูดถึงนี้นะคะถือว่าเป็นระบบบล็อกนะคะจาก2ค่ายที่ทำ ranking นะคะได้ง่ายที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะลงลึกนะคะไปจนถึงเรื่อง seo กันนะคะลำดับแรกนั้นนะคะเราจะมาพูดถึงคำว่า niche ค่ะหลายคนนะคะคงจะเคยคุ้นเคยนะคะกับคำว่า niche market นะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูความหมายค่ะที่แท้จริงนะคะของคำว่า niche ค่ะในแง่ของการทำ seo และเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้คุณนั้นค้นพบ niche นะคะทำเงินด้วยตัวของคุณเองค่ะในเวลาอันรวดเร็วค่ะความหมายนะคะของคำว่า niche ที่ดีสำหรับหมอต้าแล้วนะคะก็คือนะคะการหาช่องว่างค่ะของการตลาดนะคะที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปค่ะจากนั้นนะคะคุณนะคะก็เลือกค่ะ นำเอามันนะคะมาทำการตลาดนั่นเองค่ะแล้วจึงเกิดคำถามที่ว่า niche นะคะสำคัญยังไงกับการทำ seo นะคะหลายคนค่ะจึงมีคำถามที่ว่า niche market เนี่ยแหละค่ะสำคัญยังไงกับการทำ seo ใช่ไหมล่ะคะ niche นะคะถือว่าเป็นหัวใจหลักค่ะอย่างหนึ่งของการทำ seo ด้วยเช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณเลือกผิดนะคะก็เหมือนกับการเลือกนะคะทางเดินชีวิตผิดนะคะบนถนนธุรกิจออนไลน์ของคุณนั่นเองค่ะ เลือกผิดนะคะ ก็อาจจะต้องกลับนะคะมาเริ่มต้นสร้างเว็บไซต์กันใหม่ค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะเลือก niche market ได้ดีนะคะ คู่แข่งของคุณก็จะน้อยค่ะ ก็สามารถที่จะทำ ranking ได้สูงนะคะ และได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่คุณก็อาจจะไม่ต้องทำ seo ได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่คุณเจาะกลุ่มตลาดนะคะ หรือ niche market ของคุณได้แล้วนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนค่ะ การทำ seo นะคะ เพื่อบล็อกเกอร์กันค่ะ อันดับแรกนะคะ ในที่นี้เราจะมาพูดถึงนะคะ การทำ seo นะคะ เพื่อบล็อกเกอร์กันค่ะ ข้อดีนะคะในการใช้นะคะ blogger.com เพื่อทำ ranking นะคะ มีมากมายค่ะ เพราะว่านะคะนอกจากบล็อกเกอร์เองแล้วนะคะจะมีเจ้าของเป็น Google แล้วนะคะยังเป็นฟรีนะคะบริการบล็อกที่ไม่ต้องติดตั้งอะไรเลยค่ะ แค่สมัครด้วยอีเมลนะคะเหมือนเปิดใช้อีเมล คุณก็จะสามารถมีบล็อกนะคะใช้ได้ฟรีๆเช่นกันค่ะ เหตุผลนะคะที่หมอต้าแนะนำนะคะ blogger.com นะคะ เพราะว่านอกจากบล็อกเกอร์นะคะจะเป็นเจ้าของโดย Google แล้วนะคะ blogger.com นี่แหละค่ะสามารถที่จะติดนะคะ Google Index นะคะ และก็สามารถที่จะทำ ranking ค่ะได้โดยง่าย เป็นโชคดีค่ะที่ว่าโครงสร้างของบล็อกจากค่ายนี้นะคะ ถูกสร้างมาเพื่อทำ ranking ได้ดีอยู่แล้วนะคะทำให้การปรับแต่งบล็อกเกอร์นั้นนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะมีแค่ขั้นตอนนะคะ เพิ่มขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่หมอต้าจะได้พูดในขั้นตอนถัดไปนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ นั่นคือนะคะการใส่ keyword นะคะที่ส่วน title กันค่ะ การตั้งชื่อนะคะที่อยู่บล็อกนะคะด้วย keyword ค่ะ ควรคิดให้ดีหน่อยนะคะ ตั้งแต่การเริ่มเปิดบล็อกครั้งแรกค่ะ ว่าคุณควรจะตั้งชื่อโดเมนนะคะ subdomain กับบล็อกเกอร์นะคะว่ายังไงดีนะคะ ให้คนค้นหานะคะใน Search Engine ได้ง่ายที่สุดนะคะ ด้วยการใช้ keyword นะคะในส่วนของ URL นะที่คุณจะตั้งชื่อนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังต้องตั้งนะคะในส่วนของชื่อ title นะคะของบทความนะคะ และในส่วนของคำอธิบายในตรงนี้นะคะ ให้สอดคล้องกันด้วยค่ะ อย่างในที่นี้นะคะหมอต้าก็จะตั้งว่าการตลาดผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ทั้งในส่วนของ title นะคะ ตรงนี้ชื่อ และในส่วนของคำอธิบายค่ะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่านะคะ จะมี keyword นะคะที่หมอต้าต้องการทำการตลาดนะคะ อยู่ตรงนี้แทรกอยู่ด้วยนะคะ พร้อมกันนะคะทั้ง2บรรทัดเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้นะคะหมอต้าจะมีแนะนำอีกเล็กน้อยค่ะ เพราะว่านะคะนอกจากบริการของบล็อกเกอร์นะคะจะสามารถให้คุณนะคะเปลี่ยนใจนะคะเปลี่ยนที่อยู่ทีหลังนะคะ เช่นการเปลี่ยน URL นะคะได้แล้วแต่ที่คุณจะเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าการมาเปลี่ยนทีหลังเนี่ยจะทำให้คุณเสียเวลาค่ะ ในการที่จะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ กับการรอติด Google Index นะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเมื่อใดที่โดเมนเนมถูกเปลี่ยนนะคะ ต่อให้บล็อกของคุณนะคะจะเก่านะคะเป็น 10 ปีก็ตามนะคะ Google นะคะก็จะมองว่ามันเป็นเว็บไซต์ใหม่ค่ะทันที และต้องรอขบวนการการติด Index กันใหม่หมดค่ะ และเทคนิคต่อไปนะคะที่หมอต้าจะแนะนำนะคะนั่นคือนะคะการเลือกนะคะ seo theme สำหรับบล็อกเกอร์หลายคนนะคะที่ทำบล็อกเกอร์นะคะอาจจะคุ้นเคยนะคะกับการเลือกใช้ธีมของบล็อกเกอร์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าในขณะที่นะคะ นัก seo ทั้งหลายนะคะจะเลือกนะคะการแก้ไขโค้ดนะคะ HTML ต่างๆในโครงสร้างของธีมบล็อกเกอร์เนี่ยแหละค่ะเพราะว่านะคะในส่วนของบล็อกเกอร์เนี่ยค่ะการแก้ไขธีมเนี่ยค่อนข้างจะที่จะยากสักหน่อยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มนะคะในการสร้างบล็อกใหม่นะคะแต่หมอต้ามีเทคนิคค่ะให้คุณนะคะไปเลือก seo theme จาก Google เนี่ยแหละค่ะแต่พิมพ์คำว่าบล็อกเกอร์นะคะ seo theme นะคะเข้ามาใน Google Search นะคะแล้วคุณนะคะก็จะพบนะคะธีมที่นักนะคะพัฒนาบล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยแหละค่ะ คิดค้นนะคะขึ้นมาแล้วคุณก็ดาวน์โหลดธีมนี้ขึ้นมาใช้ค่ะสำหรับนะคะอันดับต่อไปที่หมอต้าจะพูดถึงนะคะนั่นคือการเพิ่มค่ะจำนวนหน้าบล็อกนะคะวิธีนี้นะคะเป็นเทคนิคง่ายๆค่ะเป็นการเพิ่มหน้าให้บล็อกเกอร์นะคะด้วยการลดนะคะจำนวนการแสดงโพสต์นะคะต่อ1หน้าลงค่ะ มีคำกล่าวที่ว่านะคะยิ่งมีจำนวนเว็บเพจมากยิ่งดีค่ะดังนั้นนะคุณควรลดนะคะจำนวนการโพสต์นะคะต่อ1หน้าของบล็อกของคุณลงนะคะ เพื่อที่จะทำนะคะให้บล็อกของคุณเนี่ยมีจำนวนเพจนะคะจำนวนมากขึ้นนะคะส่วนใหญ่นะคะหมอต้าก็จะตั้งค่านะคะให้บล็อกเนี่ยแสดงนะคะโพสต์นะคะอยู่ที่ 4-5 บทความนะคะโพสต์ต่อหน้าบล็อกนั่นเองค่ะสำหรับเทคนิคต่อไปนะคะนั่นคือการสร้างลิงก์ค่ะระหว่างเพจต่างๆนะคะหรือ internal link ค่ะเป็นที่รู้กันดีว่านะคะการโยงลิงก์นะคะระหว่างเว็บเพจนะคะจะช่วยเรื่อง ranking ได้มากค่ะเพราะนอกจากนี้นะคะมันจะทำให้ Google Blog นะคะวิ่งเข้าไปในบล็อกของคุณอย่างทั่วถึงทุกหน้าแล้วนะคะมันยังจะทำให้เกิดการแบ่งค่า page rank ค่ะกันระหว่างแต่ละโพสต์ของคุณเนี่ยแหละค่ะเพื่อเพิ่มค่า page rank นะคะโดยรวมของบล็อกคุณค่ะ ทุกครั้งนะคะที่คุณเขียนโพสต์ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วคุณเนี่ยเกิดไปสะดุดค่ะกับ keyword ใดๆในเนื้อหาที่เขียนนะคะคุณก็แค่นะคะทำลิงก์จาก keyword นั้นนะคะให้โยงไปที่โพสต์เก่าๆที่ผ่านมานะคะที่มีเนื้อหาค่ะสอดคล้องกันแค่นั้นเองละค่ะสำหรับในที่นี้นะคะสมมุตินะคะหมอต้าต้องการนะคะใส่ internal link นะคะตรงนี้เช่นคำว่า plugin นะคะแล้วนะคะทำ anchor link ค่ะไปที่นะคะ บล็อกนะคะเพจนะคะที่มีชื่อว่า Social Marketing นะคะ plugin ตรงนี้นะคะนี่แหละค่ะจะเป็นการสร้าง internal link นะคะไปมาระหว่างเพจต่างๆหรือบทความต่างๆของคุณนั่นเองค่ะและเทคนิคนะคะสำหรับอันดับสุดท้ายนะคะของ blogger.com นะคะ ที่หลายคนนะคะนั่นคือนะคะการใส่ keyword ต่างๆค่ะลงในชื่อไฟล์ภาพต่างๆนะคะด้วย keyword ค่ะเทคนิคนี้นะคะมีความสำคัญตรงที่จะทำให้ Google นะคะค้นพบบล็อกของคุณได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะฉบับบล็อกเกอร์ค่ะสำหรับ WordPress นะคะในที่นี้หมอต้าแนะนำค่ะ wordpress.org ค่ะข้อดีของ WordPress ค่ะ WordPress นั้นนะคะมีความยืดหยุ่นสูงค่ะในการให้ความสะดวกต่อการปรับแต่งสูงสุดค่ะ และยังถูกสร้างขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะทำ ranking อยู่แล้วตั้งแต่ต้นค่ะ ดังนั้นนะคะจึงเป็นเหตุผลที่ว่าคนส่วนใหญ่ค่ะ จึงนิยมชอบในการเอามาทำนะคะบล็อกนะคะเพื่อหาเงินนะคะ ในการทำ ranking ในอันดับดีๆค่ะ เพียงแค่คุณนะคะอยากจะให้ WordPress เนี่ยแหละค่ะ มีโครงสร้างที่ดีขึ้นนะคะ ในแง่ของ SEO นะ คุณก็แค่หาซอฟต์แวร์เสริมนะคะ ที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ plugin ค่ะมาติดตั้ง แล้วตั้งค่านิดๆหน่อยๆเพิ่มค่ะ คุณก็ไม่ต้องปวดหัวนะคะกับการตั้งค่า HTML code นั่นเองค่ะ และสิ่งที่หมอต้าจะนำเสนอต่อไปนี้นะคะ นั่นคือค่ะ เทคนิคในการปรับแต่งง่ายๆนะคะสำหรับ WordPress ค่ะ และอันดับต่อไปนะคะ จะเป็นสิ่งที่หมอต้าต้องทำกับบล็อกใหม่ทุกครั้งค่ะ เพื่อให้ WordPress เนี่ยแหละค่ะ มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดค่ะในการทำ ranking ค่ะ นั่นคือนะคะการเลือกใช้ SEO Theme ค่ะ ทุกครั้งนะคะที่หมอต้าเปิดบล็อกขึ้นมาใช้ใหม่ค่ะ สิ่งแรกที่หมอต้าจะต้องทำคือการตามหาธีมนะคะที่ปรับแต่งแล้วจาก Google ค่ะ เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนให้บล็อกของหมอต้าทันทีค่ะ เทคนิคนะคะในการหาธีมนะคะสำหรับ WordPress นะคะ SEO นั้นนะคะให้คุณไปที่ Google Search ค่ะ แล้วพิมพ์ดังนี้ค่ะ WordPress นะคะ SEO theme นะคะ คุณก็จะพบค่ะธีมนะคะ SEO ใน Google มากมายนะคะ ให้คุณหยิบมาเลือกใช้ได้เลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ นั่นคือการเปลี่ยนค่านะ permalink ค่ะ เมื่อคุณเปิดบล็อกนะคะ WordPress นะคะขึ้นมาใหม่ค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ นั่นคือคุณจะต้องทำลิงก์ต่างๆนะให้เป็น static link นะคะ ด้วยการไปที่นะคะเมนู permalink นะคะซะก่อนนะคะ ด้วยการตั้งค่านะคะที่ custom structure นะคะ ให้ใส่คำสั่งนะคะตามที่ภาพที่เห็นดังนี้ค่ะนะตรงนี้นะคะเพื่อทำให้หน้าต่างๆนะคะของบล็อกคุณนะคะ มีลิงก์ URL ที่จะประกอบด้วยชื่อหมวดหมู่ค่ะ และ title ของโพสต์นั่นเองค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าการสร้างลิงก์ภายในนะคะด้วย Anchor Text Link นะคะอาจจะวุ่นวายค่ะ เพราะคุณนะคะต้องมานั่งใส่นะคะ destination URL ทุกครั้งนะคะไปตาม keyword นะคะทุกๆ keyword นะคะจากบทความใหม่นะคะขึ้นมาบนเว็บของคุณนะคะ แต่สำหรับ WordPress เองแล้วนะคะคุณมีตัวช่วยค่ะ นั่นคือนะคะแค่คุณติดตั้งนะคะ plugin นะคะตัวนี้เข้าไปนะคะ Page Linking Plugin นะคะแล้วตั้งค่านะคะด้วยการใส่ keyword นะคะที่คุณต้องการให้เป็นลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเป้าหมายของลิงก์ที่ว่านะคะจะให้มันโยงไปที่บทความไหนในบล็อกของคุณ คุณก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ วิธีการหานะคะตัว Page Linking Plugin นะคะง่ายๆค่ะ ก็เพียงนะให้คุณพิมพ์คำว่า WordPress Page Linking Plugin นะคะที่ Google นะคะแล้วลอง search ดูค่ะ คุณก็จะพบนะคะ plugin ดังที่หมอต้าได้กล่าวมานี้นะคะ แล้วลองติดตั้งดูค่ะ คุณพบสำหรับ plugin ต่อไปนะคะหลายคนคงรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ คือ plugin นะคะที่มีชื่อว่า Olive Plugin ค่ะ ถ้าใครนะคะเคยฝากลิงก์นะคะ คุณก็รู้ว่า เป็นงานที่น่าเบื่อที่สุดค่ะของการมีบล็อกนะคะ หรือมีเว็บนั่นเองนะคะ OnlyWire Plugin เนี่ยค่ะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ที่ใช้และได้ผลทีเดียวค่ะ จะทำให้นะคะทุกครั้งนี่แหละค่ะที่คุณโพสต์บทความขึ้นมาใหม่บนบล็อกของคุณนะคะ ปลั๊กอินตัวนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ค่ะ ฝากลิงก์นะคะไปยังเว็บบริการ Social Bookmarking นะคะ ชื่อดังทั้ง 21 นะคะเว็บนะคะให้คุณทันทีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นระบบอัตโนมัติที่สมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะสำหรับนะคะวิธีการค้นหาปลั๊กอินตัวนี้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ให้คุณพิมพ์นะคะคำว่า wordpress นะคะ OnlyWire Plugin ตัวนี้เข้าไปใน Google นะคะ และ Search คุณก็จะพบนะคะปลั๊กอินตัวนี้มีให้เลือกต่างๆ มากมายทีเดียวค่ะสำหรับเทคนิคสุดท้ายนะคะ ซึ่งสามารถนะคะนำมาประยุกต์นะคะ ใช้ได้กับทาง blogger.com นะคะ แล้ว wordpress ก็ตามนะคะ ตัวนี้นั่นคือนะคะ สมุดหน้าเหลืองออนไลน์สำหรับบล็อกนั่นเองค่ะ เจ้า Blog Directory นี่เองล่ะค่ะนะคะ เราสามารถที่จะยืมมือบล็อกนะคะ Directory พวกนี้ละค่ะ เพิ่มจำนวนผู้ชมในบล็อกเรานะคะ ได้อย่างง่ายดายค่ะ เพียงแค่เรานะคะ submit นะคะบทความไปที่ Blog Directory นะคะสำหรับนะคะ Blog Directory นะคะพวกนี้นะคะได้แก่นะคะ Technorati นะคะ Blog Catalog นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกมากมายนะคะให้คุณเลือกนะคะ คุณสามารถ search นะคะ ค้นพบนะคะ Blog Directory นะคะ พวกนี้ได้จาก Google ค่ะ เพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าบล็อกนะคะ directory นี้นะคะ เข้าไปใน Search Engine ของ Google นั่นเองค่ะ ก็จะมีบล็อกนะคะ directory พวกนี้นะคะ ให้คุณได้เลือกใช้นะคะ แล้วนำบทความของคุณนี้แหละค่ะ ไป submit ได้ง่าย ๆ ค่ะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าคำตอบของการทำ seo นี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เว็บของคุณนี่แหละค่ะ ค้นหาจาก Search Engine ได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งนะคะเป็นที่มาส่วนใหญ่ของ traffic นะคะในบล็อกของคุณเองนะคะ จะว่าไปแล้วนะคะการทำ seo นี้นะคะก็เหมือนการเร่งผลนะคะ ในการที่จะทำให้เว็บไซต์ของคุณนะคะ มีผู้ชมเข้ามานั่นเองค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะในตลาดออนไลน์ต่างๆนะคะ ทุกวันนี้มีคู่แข่งมากขึ้นทุกวันค่ะ จะมีวิธีการไหนนะคะ ที่จะทำให้บล็อกของคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ใน Search Engine นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ นั่นนะคะก็คือการทำ seo ค่ะ จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้คุณนี่แหละค่ะ สามารถที่จะเอาชนะนะคะคู่แข่งได้นะคะ หรือลดจำนวนคู่แข่งไปได้มากทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอต้าต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับเทคนิคดีๆนะคะ ที่หมอต้าจะมานำเสนอในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ